ขอแนะนำร้าน Gas Top Up บริการเติมเกม pubg Mobile และเกมอื่นๆ อีกเพียบ ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี การันตีด้วยผู้ใช้ สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ติดตามข่าวสารได้ที่ทางเพจ Gas Top Up สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท gas top up อย่าลืมแอดด้วยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HUKEEHABA นะคะ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up นะคะ แอดไปได้ที่ LINE at gas top up นะจ๊ะ สำหรับวันนี้หลายๆคนนั้นก็รอมาเป็นระยะเวลา สอง เดือนด้วยกันนะคะ ตั้งแต่มีสปอยหลุดมาเนาะ ก็มาให้เราได้สุ่มแล้วก็แลกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ระยะเวลาถึงวันที่ สิบสี่ นะคะ สิบสี่ กันยาก็วงล้อออกออกนะคะ ในตอนเช้าก่อน เจ็ดโมง วันที่ สิบห้า นั่นเอง มีชุดน้องแมวด้วยทุกคน อันนี้เนี่ยจะต้องมีสัตว์เลี้ยงเป็นน้องแมวก่อนนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดเนี่ยมันจะเป็นสกินนะ น่ารักมาก แลกไม่เยอะด้วยนะคะ ชุดก็โคตรน่ารัก นี่มีทรงผมด้วย แต่ถ้าไม่มีก็จะใส่เป็นฮู้ดแบบนี้ กระเป๋านะคะ มีครบเซตเลย โอ้เสียดายไม่มีสกินหมวกเนาะ ถ้ามีสกินหมวกน่าจะน่ารักมาก อันนี้จะเป็นชุดเก่านะคะ ที่เอามายัด แต่ละชิ้นก็สามารถแลกได้นะคะ นำเหรียญ Lucky Spin ที่เราสะสมไว้เนี่ยมาแลกได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีการสุ่มรางวัลนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง ก็จะได้รับเหรียญอีก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญ ฮะ เดี๋ยวก่อน อันนี้บั๊กปะเนี่ย ครบ เจ็ดสิบ ได้แค่หนึ่งเหรอ ใช่เหรอ ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ บั๊กหรือเปล่า พี่ว่าบั๊ก ไม่น่าจะใช่หนึ่ง ไม่มีทาง ไม่มีทางแจกเหรียญแค่หนึ่งชิ้น น่าจะสี่สิบนะ ถ้าดูจากวงล้อเก่าหรือว่าเนี่ยเนี่ยของน้องเสือก็ยัง สี่สิบ เหรียญนะคะ สุ่มครบ เจ็ดสิบ ครั้ง เดี๋ยวน่าจะมีการแก้ไขแหละนะ สำหรับใครที่สุ่มไปแล้ว แล้วก็ได้รับแค่หนึ่งเหรียญนะคะ เราต้องไปทวงนะ อันนี้ไม่ได้นะ มัน มันเอ๊ะ <laughs> หรือว่าของพี่บั๊กคนเดียว เพราะว่าพี่เล่นตั้งแต่กลางคืนนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเนาะ ก็เกมก็ยังไม่ได้เปิดเข้ามาใหม่นะคะ ใครอันนี้เนี่ยได้เหรียญเท่าไหร่ก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ สำหรับวันนี้เราจะสุ่ม สองร้อย นะคะ สองร้อย ครั้งด้วยกัน จะมีให้สุ่มครั้งแรกของวันนะคะ สิบ ยู ซี อืม หนึ่งเหรียญที่จริงใจ ตอนแรกพี่มีเหรียญเท่าไหร่นะ อันนี้มีเจ็ด แปด ได้มาแปดเหรียญ ตอนแรกมีประมาณ เอ่อ สี่ร้อยเนาะ สี่ร้อยนิดๆ เดี๋ยวมาดูสุ่มสองร้อยจะได้กี่เหรียญนะคะ เฮ้ย เอ็ม เค มา ยี่สิบแรก ไม่แย่นะ ทุกคนเห็นไก่พี่เด้งไหม เด้งทั้งวันนะคะ ขอขอบคุณด้วยนะสำหรับใครที่ส่งไก่เพื่อรับป้ายนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการแข่งขัน พี เค Team เนาะ ใครอยากได้ป้ายนำหน้าชื่อเนมนะคะ ก็สามารถเปย์มาที่ ไอ ดี ของพี่ก็ได้ หรือว่าเพื่อนร่วมทีมก็ได้นะคะ เปย์ให้ใครก็ได้ครบ ห้าหมื่น ก็จะได้รับชื่อป้ายทันที ชุด ไดโนดรีม โอ้ หกสิบเอ็ด น่ะ ชุดซ้ำ เออ หนึ่งร้อยสิบแล้วอ่ะ เฮ้ย เนี่ย อือหือ ซ้ำ หมวกซ้ำ หนึ่งร้อย เอ้ย สิบแปด เหรียญนะคะ เหลืออีกห้าสิบ เย้ ได้หัว เป็นไง ยังดีที่ได้ของแดงนะคะ ปกติไม่ค่อยได้นะ ต้องแลกเอา ได้ยินไก่ขันไหม เช้าแล้วนะคะ อีกยี่สิบทุกคน น้องแมวน่าจะต้องไปแลก สิบสุดท้าย ไปแบบสโลว์เลยเนาะ ไม่กดข้ามละ ได้ปะ โอ้โห โอ้ เฮ้ย ไม่ได้ละ จบ โอ้โห ยังจะมีชุดซ้ำอีกรอบนะคะ ได้ชุดอันนี้เยอะมาก ชุดละ สามสิบหก เหรียญนะคะ สำหรับการสุ่มซ้ำ ได้มาประมาณ สองร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ สองร้อย ครั้ง ใช่ปะ เพราะว่าตอนนี้พี่มี หกร้อยหกสิบสอง ไม่รวมกับรางวัลสุ่มครบนะ อืม อันนี้พี่ยังจะไม่กดรับนะคะ อันนี้อีก โอ้ ถ้าจะแลกก็ยังกระเป๋าก็ยังไม่ได้เลยเหรอ มีชุดก็ต้องมีกระเป๋านะ กระเป๋าน่ารักมากทุกคน แล้วก็ชุดน้องแมวก็น่ารักนะคะ ดูดิ ใส่เป็นเซตที่แบบ คิคุอโนเนะ แต่จริงๆน่าจะเอาไอตัวเนี้ยเป็นบัดดี้มาด้วยนะ เป็นพันหรือว่าพันสองคนก็แลกกัน เพราะน่ารักนะ อืม แต่อันนี้ก็น่ารักแหละ ชุดห้าร้อย ก็ประมาณนี้ทุกคน สุ่มไปแล้วได้อะไรกันบ้างมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะจ๊ะ อุ้ยตอนนี้มีแปดร้อย ก็ไม่พออยู่ดีอะ ชุดตั้งห้าร้อย สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ บ๊ายบาย